สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะเด็กจิ๋วจะมารีวิว ลาพันเซลค่ะ
ทำไมหนูมานั่งตรงนี้คะเด็กจิ๋ว
เด็กจิ๋วอยากได้ตัวนี้ค่ะ
<laughs> อ่า
ที่ใหม่กับที่ใหม่ค่ะ คือจริงๆอันนี้เซ็นทรัลส่งมาให้ก็ขอบคุณเซ็นทรัลด้วยนะคะ คือว่าอันนี้ค่ะเขาเป็นพู่กันและให้ระบายเขาให้เอาน้ำใส่ค่ะแล้วก็เอาไปถูๆตรงกระโปรงค่ะแล้วมันก็จะมีลายเลยค่ะ
อืมเนอะ
แล้วมันเอากลับได้ไหมคะ
พอปลาว่ามันแห้งมันก็จะลายกลับคือก็จะขาวเหมือนเดิมนะลูก พอมันเปียกก็เป็นสีพอมันแห้งมันก็เป็นขาวนะลูก ไป
อันนี้มันมีของตัวนี้ด้วยค่ะ
ใช่มีตัวนั้นชื่ออะไรนะ
เบฟกับ
เบบชื่อ
ซิโนเรล่า
เจเนราเบบก็ชื่ออะไรนะ
นี่ค่ะแกะออกมาได้แล้วค่ะด้วยความยากลำบากนะคะนี่ นี่ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นสีขาวใช่ไหมคะเอ่อเราพู่กันนะคะ
กันก็อยู่นั่นไงฮะที่ขาวนะ
อ๋อนี่ค่ะเอาไม่เห็นมีสี มันเป็นผ้าแบบนี้ลองจับดูสิคะ
ผ้ามันๆนะฮะ
ใช่ค่ะก็แค่เอาเนี่ยค่ะ น่าจะเปิดแบบนี้ใช่ไหมคะเออค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะแล้วน้ำใส่ไปตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ปิดค่ะแล้วก็เอาเนี่ยค่ะไประบายที่กระโปรงก็จะมีสีค่ะ นี่ค่ะ เอาไม่เห็นเกิดลายเลยค่ะ
นั่นไงนั่นไง จริงด้วยค่ะเด็กจิ๋วเห็นไหมคะ
นี่ค่ะมันจะเป็นตรงนี้ค่ะเป็นตรงฟองน้ำนะนี่เราก็ใช้ตรงฟองน้ำถูค่ะ นี่ค่ะมันเป็นลายนิดนึงแล้วนะคะ
ลายมันเข้มดีนะลูก
ใช่ค่ะ
ถูให้เต็มเลยค่ะ
โอ้ลายดีอะค่ะ
อืมลายแจ่มเลยลูก
ลายแจ่มเลยค่ะใช่
มีน้ำหยดอยู่เด็กจิ๋วไปจิ้ม เพราะน้ำมันไม่ค่อยไหลออกมาใช่ไหมลูก
นี่ค่ะเกือบเสร็จแล้วค่ะเกือบเสร็จแล้วค่ะ
นี่ปาว่าง่ายกว่านั้นอีกเอานิ้วจิ้มเลยนี่มาปาจิ้มให้ <laughs> ไม่ต้องใช้พู่กันดีไหม ใช้นิ้วจิ้มเอา
น่าจะดีนี่ค่ะมันก็จะ
เสร็จแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะนี่ค่ะมันก็จะเป็นฉากที่ตอน นั่งเรือคู่กับ อะไรนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
<laughs> เออเออชื่ออะไรลืมชื่ออ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า สามารถหวีผมได้นะคะถ้าเกิดเรามีหวีค่ะผมก็นุ่มๆนะคะ แล้วก็ แขนก็จะขยับได้ตรงนี้แต่ช่วงตรงนี้ขยับไม่ได้นะคะสองข้างค่ะเขาก็จะทำท่านี้ค่ะ
<laughs>
มือก็ขยับไม่ได้นะคะแต่ขา ขาก็ขยับไม่ได้ค่ะขยับได้แค่นี้ค่ะ ตรงนี้ก็ขยับไม่ได้ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะบ๊ายบายลาก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย